เป็นวันที่ 24 พฤษภาคม 2533 ก็มาคุยกันเรื่องว่า ตอนที่พระทั้งสององค์ท่านมาเตือน ท่านบอกว่าท่านเป็นอัครสาวกซ้ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสององค์มีแสงสว่างออกจากกาย แต่ว่าท่านตำหนิว่าคณะที่ไปปฏิบัติทั้งสามองค์ หนักไปในด้านสมถภาวนามากเกินไป สำหรับวิปัสสนาภาวนานั้นอ่อนไป และท่านกล่าวบอกว่าครูบาอาจารย์สอนถูก แต่ถ้าว่าลูกศิษย์ปฏิบัติผิด ไม่ครบถ้วนตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็หายไป ต่อมาก็มานั่งหารือกันถึงคำสอนของหลวงพ่อปาน ก็ปรึกษากันบอกว่าลำดับแรกที่เราเจริญกรรมฐาน โดยเฉพาะวันแรกจริงๆหลวงพ่อปานสอนตามนี้ ท่านสอนบอกว่าทุกองค์ให้รู้จักนิวรณ์ห้าประการก่อน ให้ศึกษานิวรณ์ห้าประการว่ามีอะไรบ้างคือหนึ่งความรัก ในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ประการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ประการที่สามความง่วง ประการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป ประการที่ห้าสงสัยของผลในผลของการปฏิบัติ ให้ทุกองค์พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการในระหว่างที่เจริญภาวนา แต่ว่าก่อนที่จะภาวนาอะไรทั้งหมดคำภาวนาในตอนต้นจริงๆได้ใช้คำว่าพุทโธ เพราะว่าเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่ท่านก็ย้ำอีกทีว่าคำภาวนาทิ้งไว้ก่อน อันดับแรกจับลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ และหลังจากนั้นก่อนภาวนาก็พิจารณาตามนี้ ให้พิจารณาในไตรลักษณญาณคืออนิจจังทุกขังอนัตตา คำว่าอนิจจังแปลความหมายความว่าไม่เที่ยง ทุกขังเป็นความทุกข์ อนัตตาเป็นการสลายตัวในที่สุด คำว่าอนิจจังให้ดูร่างกายของเรา ร่างกายของคนอื่น ร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุต่างๆเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ๆมันมีสภาพใหม่ คนมีสภาพเป็นเด็ก หลังจากเด็กแล้วเด็กก็เป็นเด็กใหญ่ หลังจากเป็นเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นวัยกลางคน ถ้าวัยกลางคนแล้วก็เป็นคนแก่นี่มันเป็นอนิจจัง ถ้าเรามองดูร่างกายของเราไม่เห็นก็ดูร่างกายคนอื่น สำหรับร่างกายคนอื่นตั้งสมัยหนุ่มสมัยสาวเขาจะมีความสวยสดงดงาม พอเขาเริ่มแต่งงานแล้วไม่ช้าไม่นานความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏชัด ในที่สุดวัยกลางคนก็เข้ามาถึง ถ้าความแก่ก็เข้ามาถึง ให้ดูสัตว์ดูบุคคลดูวัตถุเราเปรียบเทียบกับตัวเอง ว่าเขากับเรามีสภาพเช่นใดเขามีสภาพเช่นใดเราก็มีสภาพเช่นนั้น เมื่อความเปลี่ยนแปลงมามีอย่างนี้จึงยึดถือว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราต้องห้ามมันได้ ถ้ามันจะแก่เราก็ห้ามไม่ให้มันแก่ มันจะป่วยเราก็ห้ามไม่ให้มันป่วยมันก็ต้องไม่แก่มันก็ต้องไม่ป่วย แต่อาศัยที่ร่างกายมันมีอิสระของมัน เมื่อนั้นเมื่อเราจะห้ามมันขนาดไหนก็ตามจะบำรุงบำเรอขนาดไหนก็ตามมันต้องแก่มันต้องป่วย มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ในเมื่อสภาพของร่างกายมีสภาพเป็นตนของตนเองอย่างนี้ เราคิดว่ามันจะมีการทรงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอารมณ์เป็นทุกข์ก็เกิด นี่จัดว่าเป็นส่วนช้า สำหรับความทุกข์นั้นมันมีตั้งแต่วันเกิด เมื่อเกิดจากครรภ์มารดาเมื่ออยู่ในครรภ์มารดามันมีแต่ความอบอุ่น เมื่อออกจากครรภ์มารดาแล้วมากระทบอากาศมันเกิดความหนาวเย็น แสบร่างกายจึงร้องจ้า หลังจากนั้นมาเราก็ต้องอาศัยอาหาร ความหิวมีกับเราทุกวันความหิวเป็นทุกข์ ในเมื่อความหิวเกิดขึ้นเราต้องหาอาหาร <coughs> ประกอบกิจการงานทุกอย่างเพื่อให้ทรงชีวิตอยู่ การประกอบกิจการงานทุกอย่างเป็นอาการของความทุกข์ และในที่สุดนั้นเมื่อความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิด ท่านสอนอนิจจังทุกขัง แต่ในที่สุดอนัตตาก็ปรากฏเราทุกคนเราต้องตาย เมื่อนึกถึงความตายของเราไม่เห็นเราก็นึกถึงความตายของคนอื่น ที่เขาพูดได้เขาเดินได้บางคนก็สั่งสอนเราได้ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ในที่สุดก็ตาย เมื่อตายแล้วความหมายมีอะไรบ้าง ร่างกายคนทั้งหลายเมื่อสมัยที่มีชีวิตอยู่เขามีความรักเขามีความเคารพเขามีความสงสารเขามีความเกื้อกูล แต่พอตายแล้วทุกคนไม่อยากจะแตะต้องร่างกาย รักแสนรักขนาดไหนก็ไม่อยากจะแตะต้องร่างกายเขาแสดงความรังเกียจในร่างกาย เป็นอันว่าหลวงพ่อปานท่านแนะนำบอกว่าให้พิจารณาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าทุกคนภาวนาไปโดยไม่ต้องภาวนาเลย จนกระทั่งหมดเวลาแล้วก็พักผ่อนจะดีมาก แต่ถ้าภาวนาไปไม่ไหวจิตใจมันฟุ้งซ่านก็เริ่มภาวนาจับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าก่อนจะเดินไปไหนก่อนจะตื่นใหม่ๆให้นึกถึงพุทโธซะก่อนคือพระพุทธเจ้า ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ถนัดไม่ชัด ไม่ทราบรูปร่างอะไรเป็นยังไง ก็เลยนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้เป็นประจำ การนึกถึงภาพพระอยู่นอกกาย อย่างนี้ถือว่าเป็นรูปฌาน เห็นภาพพระอยู่ภายในอกและในสมองเป็นอรูปฌาน ท่านบอกว่าจะแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งหมดให้จับภาพพระเป็นปกติ เมื่อปรึกษาหารือกันอย่างนี้แล้วจึงได้พากันพูดกันว่าพวกเราผิด ที่มาทำนี่เราเดินสมถะใช้สมถะกันหนักเกินไป มุ่งฌานสมาบัติ แต่ความจริงฌานสมาบัติเป็นของดีแต่ว่าฌานสมาบัติไม่เป็นกำลังตัดกิเลสไม่ใช่อาวุธ เป็นได้เพียงกำลังกายหมายความกำลังดีแต่อาวุธของเราไม่ดี ต่อจากนี้ไปเราจะใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนา สมถะเราจะทิ้งไม่ได้นั่นคืออานาปานุสติ กับคำภาวนาว่าพุทโธ และเมื่อจิตสบายเราจะใช้วิปัสสนาญาณ แต่ว่าวิปัสสนาญาณที่พระท่านมาสอน ท่านบอกว่าถือปังสกุลตายและปังสกุลเป็น ถ้าอารมณ์เบาๆให้ถือปังสกุลตายคืออนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปาทวยธรรมิโนเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุตตันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อความสุข นั่นหมายถึงนิพพาน มีอันหนึ่งให้ท่านใช้ปัสสกุลเป็นอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสตติ ทุโดเปทิวิญญาโนนิรถังวกริงครัง ร่างกายนี้ภายในไม่ช้าวิญญาณก็ไปปราดแล้วคือหมด จิตดับ วิญญาณไม่เหลือ ในเมื่อวิญญาณไม่เหลือแล้วร่างกายนี้ก็ไม่เป็นที่ปรารถนาของคน คนทุกคนเขารังเกียจร่างกาย ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์นั้นมันดีกว่าร่างกายของเรา ก็ตกลงกันบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นผู้ไม่ประมาท เราจะทำให้ครบถ้วนตามที่หลวงพ่อปานสอน และทำให้ครบถ้วนตามที่พระทั้งสององค์ท่านสอน ในฐานะที่ท่านบอกว่าท่านเป็นอัครสาวกก็หมายถึงพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร จะใช่ท่านหรือไม่ใช่ก็ตามแต่ว่าท่านสอนถูก สอนตรงตามความเป็นจริงเราต้องเอาตามนั้น ก็เป็นว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ใช้ทั้งกำลังสมถะและวิปัสสนากันเรื่อยไป จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน ก็ใช้ปาสกุลทั้งสอง ควบคู่กับอารมณ์ของใจ ถ้าอารมณ์เฝือไปนิดกำลังจะสายก็ใช้อานาปานุสติกับลมกับภาวนาว่าพุทโธควบคุมใจก่อน เมื่อใจสบายแล้วก็ใช้ปาสกุลทั้งสองก็ควบคุมใจ สิ่งที่พอใจมั่งก็มากนั่นก็คือว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปลัดแล้วคือตาย เมื่อตายแล้วร่างกายใช้อะไรไม่ได้ก็นึกถึงร่างกายของคนที่ตาย สภาพความจริงเป็นไปตามพระที่ท่านพูด ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ดีกว่าร่างกายของเรา ท่อนไม้ที่ไม่ไร้ประโยชน์คนเขายังหยิบ เขายังเก็บ ดีไม่ดีถ้าขวางทางก็โยนหยิบโยนทิ้ง ถ้าเก็บไปกองไว้ แต่ร่างกายของเราในเมื่อมันเน่า จะว่าแต่หยิบเลยเข้าใกล้เขายังไม่อยากเข้าใกล้ ก็ทำอย่างนี้กันตลอด บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลาย เมื่อฟังอย่างนี้แล้วก็จะพึงหลงว่าทั้งสามองค์เป็นผู้วิเศษแล้ว คือว่ายังมีความเลวอยู่มาก ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่ากำลังสมถะก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี ทั้งหมดที่ว่านี้มันต้องควบคุมอยู่ตลอดเวลา เพราะการอยู่ในป่าเป็นความดีอย่างหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ว่าเป็นความดีก็เพราะว่า มีความกลัว เรื่องกลัวผีเป็นของธรรมดาจะนึกว่าไม่กลัว ความกลัวนั้นถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าถ้าไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าไม่ใช่มาชาในของพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังกลัวตายเหมือนกันทุกคน นั้นทั้งสามองค์เวลานั้นก็ยังมีความกลัว คนที่ยังมีความกลัวยังไม่ใช่คนดีถึงขั้นที่จะไปนิพพานกันได้ แต่ว่าอาศัยความกลัวเป็นเครื่องควบคุมก็เป็นความดี ที่กลัวอันดับแรกคือว่ากลัวว่าตอนเช้าจะไม่มีข้าวจะกิน ตอนนี้จะต้องคุมอารมณ์ไว้ว่านิวรณ์ทั้งห้าประการในอย่าเข้ามากวนใจฉัน ฉันไม่คบเธอ ทั้งที่ควบคุมอยู่อย่างนี้ก็จะเรียกว่านิวรณ์ก็เข้ามาสิงใจกันแน่ เผลอว่าอะไรมันเข้ามาเมื่อนั้น ทั้งห้าตัวไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งมันเข้ามาแทรกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่มีความฟุ้งซ่าน มันก็เข้ามาแทรกใจอยู่เสมอๆต้องห้ามกัน เมื่อความฟุ้งซ่านเข้ามาเราเผลอแล้วไม่รู้ตัวมันก็ว่าเรื่อยไปตามเรื่องของมันคิดโน่นคิดนี่คิดนั่น พอรู้ตัวปั๊บว่าจะนิวรณ์เข้ามาแล้วก็เริ่มจับอานาปานุสติ อันดับแรกรู้ลมหายใจเขาออกก่อนยังไม่ภาวนา เมื่อจับลมหายใจเขาออกได้ตามความพอใจคือรู้ลมเข้ารู้ลมออก รู้ลมเข้ายาวหรือสั้นรู้ลมออกยาวหรือสั้นก็ทราบ อย่างนี้ก็เริ่มภาวนาควบคู่กันไป หลังจากนั้นก็จับอารมณ์วิปัสสนาญาณ ก็สลับกันไปทั้งความดีบ้างความชั่วบ้างแบบนี้ ฉะนั้นท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน เมื่อฟังอย่างนี้แล้วจงอย่าคิดว่าดียังเลวมาก ดูวันเวลาจะถึงเวลากลับ หรือเวลาอีกประมาณ15 วัน ถึงเวลาก็เดินจงกรมบ้าง นั่งตามโคนไม้บ้าง ตั้งตามเงื้อมเขาที่มีแดดร่มบ้าง แยกกันไปบ้างเมื่อก่อนถึงเวลาก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องสมถะวิปัสสนาบ้างคุยกันถึงอารมณ์ที่ผ่านมาบ้างใครผิดใครถูก ใครมีอารมณ์ไปยังไงปรึกษากันแบบนั้น ต่อมาไม่นานนักไม่กี่วัน คิดว่าเรามีกำลังเกือบจะเหนือนิวรณ์แล้ว คำว่าเกือบจะเหนือก็หมายความนิวรณ์กวนใจน้อยเข้า ก็มีเหตุเข้ามาขัดข้องอีก นั่นคือพอบิณฑบาตเวลาเช้าเสร็จ เริ่มลงมือฉันข้าว แต่ก่อนจะลงมือฉันข้าวนี่ท่านที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเห็นว่าพนมมือ การพนมมือนั้นนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า นึกถึงพระอริยะทั้งหมดมีพระอรหันต์เป็นต้น นึกถึงเทวดานึกถึงนางฟ้านึกถึงพรหมที่ท่านมีคุณ แล้วก็นึกในใจนึกถวายทานบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นที่เรียกว่าถวายข้าวพระ ทำอย่างนี้เป็นปกติให้จิตเป็นสุขเริ่มทำสมาธิก่อนฉัน แล้วก็ฉันลงมือฉันข้าว แต่ว่าพอไหว้พระเสร็จ หรือว่าถวายข้าวพระเสร็จ หรือว่าบูชาพระรัตนตรัยเสร็จก็ตามจะเรียกยังไงก็ได้ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาใหม่นั่นคือปีพาทวงใหญ่ มีนักบรรเลงเป็นคนหนุ่มทั้งหมด มาตั้งวงใกล้ๆที่ฉันข้าว บรรเลงเพลงไพเราะบรรเลงเพลงไทยเท่าที่เคยฟัง เพลงนั้นไพเราะจับใจมาก เมื่อฟังเสียงเพลงบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่เป็นของใหม่ แต่ความจริงเพลงนั้นที่อยู่ที่วัดเคยฟัง แต่ว่าการอยู่ในป่าเราทิ้งเสียงเพลงมาแล้ว ในเมื่อเกิดฟังเพลงขึ้นอารมณ์ก็คล้อยไปตามเพลง นี่ก็มันก็เป็นนิวรณ์ตัวที่หนึ่ง รูปสวยเสียงเพราะ ก็เป็นว่าเครื่องปี่พาทย์ทั้งวงเขาสวยประดับมีทองประดับแก้ว แพรวพราวเป็นระยับ เห็นรูปสวยติดรูปเข้าไปแล้ว การบรรเลงไพเราะเพราะพริ้ง ติดในเสียงเพราะ กรวมความนิวรณ์ตนทั้งสองตัวเข้าสิงใจทันที ขณะที่นั่งฉันข้าวอยู่แล้วก็ฟังเพลิน ก็ได้ยินเสียงก้องมาทางอากาศบอกนั่นจงอย่าเผลอ การคิดว่าเครื่องปี่พาทย์สวย คนบรรเลงถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็เป็นคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาเรียบร้อยผิวพรรณดีแต่งตัวงาม อย่างนั้นเป็นการติดในรูป ติดทั้งเสียงติดทั้งรูปนี่เป็นนิวรณ์ นิวรณ์แปลว่าคุณชาติกั้นความดี หรือว่ากิเลส ที่ทำเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้าเราติดรูปเราติดเสียงเวลานี้เราเป็นคนไร้ปัญญา เสียงก้องมาในอากาศ เสียงนั้นจำได้ว่าเป็นเสียงของพระสององค์ที่มาบอก ท่านบอกว่าเวลานี้ฉันข้าวเข้าไป หูฟังเสียงเพลง อย่าทิ้งเสียงเพลง แต่จิตใจจับภาพคนและจับภาพเครื่องประดับเครื่องปี่พาทย์ จงคิดตัดอารมณ์เป็นวิปัสสนาญาณ ว่าปี่พาทย์นี่ต้องเคาะมันจึงดัง ถ้าเขาเลิกเคาะเมื่อไรมันก็สิ้นเสียงดังเมื่อนั้น มันก็เหมือนกับชีวิตของเรา ถ้ายังมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่มันก็มีชีวิต ถ้าลมหายใจเข้าเข้าแล้วไม่ออก เมื่อออกแล้วไม่เข้ามันก็ตาย จงจับเสียงวิพาทเป็นวิปัสสนาญาณเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เสียงเขาเคาะเป้งลงไป มันก็มีเสียงถ้าเขาไม่เคาะใหม่เสียงก็ไม่มี ถ้าเราให้ใจเข้าแล้วไม่ใจออกร่างกายก็หมดไป สำหรับรูปทั้งหมด เวลานี้เครื่องปี่พาทย์ทั้งหมดใหม่ใหม่เอี่ยมสวยสดงดงาม แต่ว่าถ้าตั้งอยู่นานๆไม่ช้ามันก็เริ่มเก่า นั่นเป็นไปอนิจจัง เป็นความเสื่อม คนที่บรรเลงก็เหมือนกันเวลานี้เขาหนุ่มไม่ช้าเขาก็แก่ แต่ว่าคนที่บรรเลงทั้งหมดนี่ไม่ใช่คนเป็นเทวดา อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งอนัตตามันก็จะปรากฏ นั่นคือเมื่อเราฉันอิ่ม เขาก็จะเลิกบรรเลง ถ้าเลิกบรรเลงเสียงไม่มีก็เหมือนกับชีวิตของเรามันต้องตายในที่สุดเป็นอนัตตา ประเดี๋ยวภาพทั้งสองอย่างทั้งคนและเครื่องบรรเลงก็จะหายไป ก็มีสภาพเป็นอนัตตาเช่นเดียวกันจับภาพที่เป็นวิปัสสนาญาณ ก็นึกตามท่านเขาบรรเลงเพลงไพเราะก็คิดว่าเพลงไพเราะอย่างนี้ คนที่ฟังเพลงอย่างนี้ฟังมาเยอะแยะแล้วตายไปไม่รู้เท่าไหร่เราก็ยังต้องตายเพราะเสียงเพลงเช่นเดียวกัน และคนที่บรรเลงหนุ่มๆอย่างนี้ไม่ช้าก็เป็นคนแก่ สมัยที่เราก่อนบวชเราก็เคยฝึกปี่พาทย์ ครูของเราสมัยก่อนท่านเป็นคนหนุ่ม แต่เวลาที่ฝึกให้ท่านเป็นคนแก่ บรรดาผู้รุ่นพี่ทั้งหลายฝึกปี่พาทย์มาตั้งเด็กๆตั้งสมัยเด็ก ขณะที่เข้าไปศึกษารุ่นพี่สอนให้รุ่นพี่ก็เริ่มแก่แล้ว เราก็มีสภาพเช่นนั้นเหมือนกัน ก็ลงความว่าพยายามทำอย่างนั้นให้จิตไม่ติดในเสียง ฟังเสียงให้เป็นวิปัสสนาญาณ ดูรูปเป็นวิปัสสนาญาณ ก็พอดีอิ่มข้าวไม่อิ่มข้าวเสียงก็หายไปภาพคนก็หายไป ก็คิดว่าเวลานี้เขาทั้งหลายเป็นอนัตตาไปแล้วไม่ช้าเราก็เป็นอนัตตาเช่นเดียวกัน แล้วก็นึกในใจว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายทั้งหมดที่มาบรรเลง ในสมัยก่อนท่านก็เป็นมนุษย์ เวลานี้สภาพความเป็นมนุษย์ของท่านหมดแล้ว ท่านตายจากความเป็นคนมีความดีจะเป็นเทวดาเพราะอาศัยหิริและโอตตัปปะ หิริความละอายกับใจโอตตัปปะความเกรงกลัว กลัวผลความชั่วเกรงความอายความชั่ว เราก็เช่นเดียวกันบัดนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราควรจะเป็นคนมีหิริและโอตตัปปะ หิริกลัวว่าเราจะไม่ได้ภาวนา กลัวเราจะไม่รู้ลมหายใจเขาออก กลัวว่าเราจะทิ้งอารมณ์วิปัสสนาญาณจะหลงในรูปหลงในเสียง ก็พยายามตั้งใจฟังตั้งใจทำทั้งที่ตั้งใจทำมันก็เผลอ ไปไปมามามันก็เผลอนึกโน่นนึกนี่มาอีกนอกลู่นอกทางนี่บรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง เมื่อฟังตรงนี้แล้วก็อย่าเพิ่งชมว่าคนพูดเนี่ยกับเพื่อนทั้งสองคนดีเหลือเกินอย่าเพิ่ง ยังมีความเลวอยู่มาก ต่อมาก็เตรียมตัวแบบนั้นทั้ง 2-3 วันคิดอย่างนั้นแล้วมาอีก 2-3 วันมาใหม่และพิพาท คราวนี้เป็นวงมโหรี มีทั้งระนาดมีทั้งซอมีทั้งพิณมีทั้งจระเข้ อะไรต่ออะไรมีครบเสียงไพเราะเพราะพริ้ง ไม่บรรเลงอย่างเดียวร้องส่งด้วย แต่คณะบรรเลงคณะร้องส่งทั้งหมดไม่มีผู้ชายเลย มีผู้หญิงล้วน แต่งตัวเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาแต่หน้าตาสวยเพลิดพริ้ง ส่วนสัตว์ดีทุกอย่างเครื่องแต่งกายก็ดีเครื่องประดับก็แพรวๆเป็นระยับ หลังจากบูชาเข้าพระพุทธก่อนฉันเสร็จ ภาพก็ปรากฏทันทีเริ่มบรรเลง ก็เรียกมองหน้ากันทั้งสามองค์ ทั้งสององค์ก็บอกว่า เราเริ่มชนะผู้ชาย แต่ถ้าว่าเวลานี้ผู้หญิงมาแล้ว แต่ความจริงผู้หญิงนี่ก็เคยเป็นคนมาก่อน เคยเกิดเป็นเด็ก เล็กเคยเกิดเป็นเด็กใหญ่ เคยเป็นสาว ตอนเป็นสาวนี่เธอมีประจำเดือนประจำเดือนนี่มันก็น่าเกลียด ร่างกายของเธอทุกคนข้างในมีตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะน่าเกลียด แล้วต่อมาก็เป็นคนใบกลางคนเป็นคนแก่แล้วก็เป็นคนตาย ในสมัยที่เป็นคนแก่คนก็เริ่มรังเกียจร่างกาย พอเป็นคนตายไม่มีใครปรารถนาร่างกายของเธอไม่ได้เข้าใกล้ เวลานี้เธอเป็นนางฟ้า นางฟ้าไม่ใช่สมบัติของเรา เราเป็นมนุษย์ แล้วเสียงบรรเลงของเธอก็มีสภาพเดิมเมื่อขณะเสียดสีไปเสียงก็ปรากฏ แต่ว่าถ้าเธอเลิกเสียดสีเมื่อไหร่ เสียงก็หายไปมันนั้นเป็นอนัตตา ก็เป็นว่าเราก็ไม่ยอมรับเสียงเป็นสรณะ ไม่ยอมรับเสียงเป็นที่พึ่ง เราก็กินข้าวของเราตามปกติ คิดว่าเธอทั้งหลาย เวลานี้มาแกล้งมาพิสูจน์นั่นก็หมายความมาสอบอารมณ์ของนิวรณ์5ประการ ว่าเราจะเห็นเธอสวยไหม ความรู้สึกเวลานั้นก็คิดว่าผิวพรรณของเธอดี รูปร่างดีเครื่องประดับสวย แต่ว่าเดี๋ยวเดียวก็สลายตัวไปไม่เป็นประโยชน์สำหรับเรา ถ้าเราติดเธอเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าเราไม่ติดเธอเราก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ใจเราก็เริ่มเป็นสุข เมื่อจิตเริ่มเป็นสุขเห็นภาพเธอแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตามที่เคยเห็น ภาพพระพุทธเจ้าปรากฏชัดทรงแย้มพระโอษฐ์ และทรงตรัสว่าการความรู้สึกอย่างนี้ถูกต้องดีแล้วอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เสียงสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี